สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ marayart พยาบาลออนไลน์
เงินล้านนะคะ
สบายดีกันไหม
วันนี้จะเข้ามาเล่าให้ฟังนะประสบการณ์
ประสบการณ์ เดี๋ยวนะคะ ขออ่านตรงนี้แป๊บนึงเขา
ว่าขอต้อนรับสู่แชท อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณ
เวลานี้ประเทศไทยก็ เก้าโมงสี่สิบหกนาทีเนาะ เวลาของอเมริ
กากับไทยตรงกันนะคะ ตอนนี้อเมริกาอยู่
ข้างบน ประเทศไทยกำลังจะนอน แต่เวลาเราตรง
กัน
ของของอเมริกา
อันนี้เก้าโมงสี่
สิบหก เช้า แต่ของไทยจะนอนแล้วนะคะ ก็เข้ามาทักทายกันและจะมา
เล่าให้ฟังนิดนึงนะ ว่า
ทำไม ทำไมฉันถึงเป็นมะเร็งได้ อ้วนอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยอ้วน แต่ทำไมถึงเป็นได้ ก็เพราะนิสัยไม่ดีไง ตามใจปาก ชอบกิน ฉันชอบกินมากนะคะ ของทอด
ของมัน หมูสามชั้นนี่ชอบมาก
ไปตลาดทีไรก็
จะซื้อหมูสามชั้น
แล้วกลับมาก็มาทอด จิ้มน้ำปลา อร่อยมาก อาหารอันโอ
ชะ ข้าวขาหมูก็จะกินที่แบบ
ที่เป็นหนังหมู อันที่เป็นเนื้อเนื้อนะไม่ชอบ อะไรที่มันๆอาจจะชอบ
มาก ของทอดนี่ชอบมากจริงๆ
หมูทอด หมูติดมัน แล้วพักผ่อนน้อย อาจจะเป็นในส่วน
นะ
คือนอนไม่ค่อยหลับ อาจจะตามวัย คืออันนี้เล่าที่ผ่านมา
แค่ประสบการณ์ที่ผ่านมานะ
คนเราถ้าเราตามใจปาก
มากเกินไป
ลืมดูแลสุขภาพ
ตัวเอง
ทำงานหนักนะคะ มันก็ผลเนี่ยก็คือตอนเนี้ย ผลออกมาก็คือ เขาเป็นมะเร็งนะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาเล่าให้ฟังนะ
ประสบการณ์
ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ แค่ว่าทำไมเรา
ถึงเป็นมะเร็งได้อะ
เราเถียงนะ คนอ้วนทำไมถึงเป็นมะเร็ง
ได้เราไม่เป็นหรอก
แต่ผลออกมาแล้วว่า
เราเป็นมะเร็งเต้านม
ขั้นที่หนึ่ง นะ เกิดจากอะไรอ่ะ เราก็รู้แล้วว่าเกิดจาก
อะไร
ก็ที่พูดให้ฟังนะ คือตามใจปากมาก
มากเกินไป
กินอาหาร ที่มะเร็งชอบ ป้อนอาหารให้มะเร็ง พักผ่อนน้อย ทำงาน
หนัก
ทำงานเยอะ ให้เวลากับตัวเองน้อย
เกินไป
นะคะ อันเนี้ยคือเรื่องจริง สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เวลาที่ประเทศไทย เก้าโมงสี่สิบเก้า ตรงกับอเมริกานะคะ เพียงแต่กลางวันกับกลาง
คืนของเราเป็นกลางวันนะ ประเทศไทย
กลางคืนแล้วล่ะ
บางคนก็อาจจะนอนแล้ว
ก็มาดูคลิปย้อนหลังก็แล้วกันนะ
ค่ะ เพื่อจะได้
กลับไปดูแลตัวเอง อย่าทำนิสัยที่ไม่ดีเหมือน เหมือนดิฉัน ตอนนี้ก็ผ่าตัดแล้ว ดิฉันเป็นมะเร็งเต้านมที่มาจากท่อน้ำนม ที่อยู่ติดกับ ต่อมน้ำเหลืองนะคะ อยู่ติดกับต่อมน้ำเหลือง ตอนนี้หมอผ่าตัดออกแล้ว เอาก้อนน้ำเหลืองออกที่บริเวณรอบๆหมอควานออกทั้งหมด ตอนนี้มะเร็งไม่มีในที่ตัวดิฉันนะ แต่จากนี้ไปก็ต้องฉายแสงนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์สิ้นเดือนเนี้ยก็จะรู้ว่าจะได้
ฉายแสงกี่ครั้ง
เพื่อระงับเซลล์มะเร็งนั่น คือป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก แล้วก็เราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดตั้งแต่นี้ต่อไปนะ แล้วก็ ก็ถามหมอนะว่าเรามีหมออยู่สอง
สอง สองคนแล้วล่ะ สาม
แล้วล่ะตอนนี้
หมอคนหนึ่งเป็นหมอทางยา
เขาก็จะรอ
ผลอีกครั้งหนึ่งว่า ดิฉันอะ เราอะ จะได้ อ่า
ได้รับยา กินยาหรือคีโม นะอันนี้คนหนึ่งอีกคนหนึ่งคือหมอผ่าตัด นี่เรียบร้อยไปละ และอีกคนหนึ่งคือหมอที่ฉายแสง ซึ่งเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่นี้เราจะไปเจอเขา เขาก็จะบอก
เราว่าเราจะทำยังไงอะไรยังไงบ้าง
แล้ววันที่ยี่สิบห้าก็จะไปเจอหมอทางยา
ว่าเราจะ ได้แค่กินยา
หรือคีโม หรือทั้งคีโมและกินยา แต่กินยาได้แน่เนี่ย ห้าปี ห้าปีนะคะ คุยกันแล้ว เจอกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ มัน แก้ไขไม่ได้ แต่ ตั้งแต่นี้ต่อไปเราต้อง กลับมาดูแลตัวเอง กลับมารักตัวเองให้มาก ดูแลสุขภาพให้ดี ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก นะ อันนี้คือมาเล่าให้ฟังกันก่อนนะคะเนาะ แล้วจะ มาเล่า ให้ฟังเรื่อยๆ ใครที่อยากรู้ว่าการรักษามะเร็งเป็น
ยังไง
ขั้นตอนก็เป็นยังไง ทำไม ทำไมถึงเกิดเนี่ยไม่เล่าละ เพราะว่า
เล่าไปแล้วเนาะ จากนี้ไปก็จะมาอัปเดตกันตลอดนะคะว่า
ขั้นตอนเป็นยังไง เขาทำอะไรบ้าง ฝรั่ง อเมริกาเขา เขารักษากันยังไง นะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนทุก
คนค่ะ สวัสดีนะคะ
มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำ
ลังใจให้กัน
จะมาอัปเดตให้ฟัง
เสมอค่ะ เพื่อนๆอยากจะรู้
เกี่ยวกับการรักษามะเร็งเต้านมที่นี่ ที่อเมริกาเขารักษากันยังไง
เหมือนกับ
ประเทศไทยไหม ก็เข้ามาฟังกันนะคะ เพื่อจะได้เป็นความรู้ ดิฉันก็จะขอ
อ่า
สิ่งนี้เป็นวิทยาทานให้กับตัวเอง
เองและทุกคนได้รับรู้นะคะ
วันนี้ทักทายกันพอสมควร ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟัง
เรื่อยๆว่าอะไรยังไง
นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคน
ดูแลสุขภาพ
ดีๆ อย่าทำร้ายตัวเอง อย่าตามใจปากมาก
เกินไปนะ พักผ่อนให้เต็มที่
กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเราประมาท สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อันนี้ก็มือใหม่เหมือนกันนะ แล้วเรา